สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ตีคอร์ดเพลงฉันยังอยู่นะครับ คณะขวัญใจครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด A ครับ คอร์ด D E G และก็ B minor นะครับ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ คอร์ด A เริ่มที่ นิ้วกลาง จับที่ เส้น C ช่อง 2 ครับ นิ้วนาง จับที่ เส้น 3 ช่อง 2 ครับและก็นิ้วก้อย จับที่ เส้น 2 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด A ครับ หรือว่าใครจะใช้นิ้วชี้จับที่เส้น 4 ช่อง 2 นิ้วกลางจับที่ เส้น 3 ช่อง 2 แล้วก็ นิ้วนางจับที่เส้น 2 ช่อง 2 ก็ได้นะครับ คอร์ด D เริ่มที่นิ้วนาง จับที่เส้น 2 ช่อง 3 นิ้วกลางจับที่เส้น 1 ช่อง 2 และก็นิ้วชี้จับที่เส้น 3 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด D ครับ คอร์ด E ใช้นิ้วนางจับที่ เส้น 4 ช่อง 2 นิ้วกลางจับที่เส้น 5 ช่อง 2 และก็นิ้วชี้จับที่ เส้น 3 ช่อง 1 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด E ครับ คอร์ด G เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้น 1 ช่อง 3 ครับ นิ้วกลาง จับที่เส้น 6 ช่อง 3 ครับ นิ้วชี้จับที่เส้น 5 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังจับ แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับเฉพาะเส้น 1 ช่อง 3 เส้นเดียวก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ใช้แทนคอร์ด G ได้นะครับ คอร์ด B minor เริ่มที่นิ้วชี้ จับที่เส้น 1 ช่อง 2 ครับ นิ้วกลาง จับที่เส้น 2 ช่อง 3 ครับ นิ้วนางจับที่เส้น 4 ช่อง 4 และก็นิ้วก้อย จับที่ เส้น 3 ช่อง 4 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด B minor ครับ สำหรับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้ผมจะใช้เป็น 2 แบบเหมือนเดิมนะครับ แบบแรกเป็นแบบเต็มห้องนะครับเต็มห้องก็คือตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ด แบบเต็มห้องนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด ก็ตัดออกเหลือเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ตัวอย่างนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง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  ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือตีลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ตัวอย่างนะครับลง ลงลงขึ้นลง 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 ลง ก็จะประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ตัดออกได้เหมือนกันนะครับเหลือเฉพาะลง2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลง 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 ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันไปทีละท่อนเลยนะครับ มาดูว่าเรา ตีคอร์ด อะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มในท่อนแรกนะครับ ก่อนจะร้องเพลงนะครับก็จะวนคอร์ดก่อนมี A มี D แล้วกลับมา A แล้วก็ไปจบอยู่ที่ E นะครับ ก็จะตีเต็มห้องหมดเลยนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลง ได้เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ พยายาม พยายามแล้วเราก็มาลงคอร์ด A ตรงยามนะครับ คอร์ด A ตรงพยายามนี้เราจะมาตีแค่ครึ่งห้องนะครับ ตีลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นนะครับครึ่งห้อง พยายามยามลงคอร์ด A ครับ พยายามโบกมือทักทายทายลง D นะครับ D ก็ครึ่งห้องนะครับทาย พยายามพยายาม ยามลง E นะครับ
ไม่หาย
ครึ่งห้องเหมือนกันยามส่งยิ้มให้ไปไปลงคอร์ด A ครับครึ่งห้องเหมือนกัน
แหล่ยังไม่ทันรู้เรื่องดิ
ไป พยายามพยายามพยายามลงคอร์ด G ครับ
ที่โรงแรมเหรอ
พยายามคอร์ด G เป็นครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ พยายามส่งความรู้สึกสึกลงคอร์ด D ครับครึ่งห้องเหมือนกัน สึก ส่งไป ไปลงคอร์ด E ครับคอร์ด E ก็จะตีเต็มห้องนะครับตรงนี้
อืม
ไป พยายามแล้วก็กลับมาพยายามอีกนะครับ พยายามก็คอร์ด A นะครับ เดี๋ยวเราไว้เป็นท่อนหลังนะครับเราร้องกันไปทีละท่อนทีละนิดกันนะครับ
ประกันสังคม
ดูติดๆนะครับ
มันระบุวันที่เท่าไหร่อะ
ดูนะครับเล่นให้ดูแบบช้าๆนะครับ พยายามโบกมือทักทาย พยายามส่งยิ้มให้ไป พยายามส่งความรู้สึก ส่งไป
เท่าไหร่นะ
พยายามมากมายเท่าไรแล้วก็มาพยายามก็จะเล่นคอร์ด A นะครับ ไอ้ท่อนนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับกับท่อนแรกก็จะเล่นเหมือนกันเลยนะครับพยายามลงคอร์ด
อืม
A ครึ่งห้องเหมือนกันพยายามมากมายเท่าไรเท่าไรลงคอร์ด D ครึ่งห้องครับ
จ่ายให้นะ ได้ กับ
พยายามพยายามลง
แจ้งให้
E ครับ E ก็ครึ่งห้องพยายามมากมายเหลือเกินเกินลง A ครับ A ก็ครึ่งห้องเกิน เพียงลงคอร์ด G ครับ
อืม
G ก็ครึ่งห้อง เพียงอยากเดินข้างกัน
มันก็คงจะเกี่ยวกัน
กันลงคอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกัน กันเหมือนเก่าเท่านั้น นั้นลงคอร์ด E คอร์ด E ตีเต็มห้องนะครับ
อืม
นั้น แต่แปลกแล้วก็ไปร้องในแต่แปลกใจจริง ในท่อนนี้ก็จะสังเกตก็จะมีเฉพาะคอร์ด E ที่ว่าปิดท้ายนะครับที่ว่าเราเล่น เป็นเต็มห้องนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นครึ่งห้องหมดเลย เหมือนกันเลยนะครับใน
ล็อกอยู่แล้วในเรื่องล็อกถ้าว่าต่อแล้วมันขึ้นปุ๊บ
ท่อนแรกท่อนที่ 2นะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ
มันชุบมันสอน
พยายามมากมายเท่าไร พยายามมากมายเหลือเกิน เพียงอยากเดินข้างกันเหมือนเก่าเท่านั้น แต่แปลกแต่แปลกมาลงคอร์ด D นะครับแต่แปลกลงคอร์ด D ตีเต็มห้องนะครับในท่อนนี้ แปลกลงคอร์ด D เต็มห้องแต่แปลกใจจริงไม่รู้ทำไม ทำไมลง A เต็มห้องเหมือนกันทำไมเธอมองไม่เห็น หรืออาจ B minor ตรงคำว่าอาจ
อืม
B minor เต็มห้องนะครับหรืออาจจะเป็นหรือฉันเป็นแค่เพียงวิญญา
เพราะว่าเพราะว่าไม่เข้า
ณ ย่านลงคอร์ด E นะครับคอร์ด E ก็เต็มห้องเหมือนกัน
ไม่ที่บ้าน
ย่าน แอบแล้วก็มาลงแอบลงคอร์ด D นะครับ
ซึ่งอยู่หลุนข้าวทำงานมันดีแล้ว
เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับดูกันไปทีละนิดนะครับในเพลงนี้ แต่แปลกนะครับ
ซึ่งมันพอดีไหม
ดูติดๆในท่อนแต่แปลกก่อนแต่แปลกใจจริงไม่รู้ทำไม เธอมองไม่เห็น หรืออาจจะเป็นหรือฉันเป็นแค่เพียงวิญญาณ แอบลงคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกัน แอบมองเธอคอยเฝ้าดูอยู่ อยากลง A นะครับ A ก็เต็มห้องเหมือนกัน อยากจะรู้เป็นไงบ้างหนอ ยังลง B minor ยังเฝ้ารอนับวันเวลาพบลง E นะครับก็จะเต็มห้องเหมือนกันพบกัน แต่แล้วก็ไปลงแต่ เราดูติดๆในตอนนี้ก่อนนะ ดูกันไปทีละนิดทีละสี่คอร์ดนะครับ ดูติดๆนะครับดูกันไปแบบช้าๆนะครับเต็มห้องหมดเลยนะครับ แอบมองเธอคอยเฝ้าดูอยู่
ไม่มีไว้
อยากจะรู้เป็นไงบ้างหนอ ยังเฝ้ารอนับวันเวลาพบกัน แต่เรามาลงคอร์ด D นะครับ เต็มห้องเหมือนกันแต่สุดท้ายก็รู้ความจริงความจริงความจริงจริงลง A เต็มห้องเหมือนกัน
อืม
จริงไม่ใช่แค่ฝัน ลาลาลาเราลง B minor ตรงลาแรกนะครับเต็มห้องเหมือนกัน ลาลาลาลับกันไปไกล ไกล แล้วก็ลง E ตรงคำว่าไกลเต็มห้องเหมือนกันนะครับไกลแสนไกลห่างไกลไกลกันเหลือเกิน
แต่เขาบอกว่า
เกินลง A นะครับก็เต็มห้องเหมือนกันนะครับ
ยืนให้การนุ่มก็ไม่ต้อง
ลา แล้วมาลาลาเราลง
ถึงเวลาก็ทวงคืน
คอร์ด D ตีแค่ครึ่งห้องนะครับลาตรงนี้ลา
ก็ต้องหาเวลา
ลาลา ลาลาลาลงคอร์ด E ก็ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับก็จะมีลาลาลาตรงนี้ครึ่งห้องอยู่2คอร์ดนะครับนอกนั้นก็จะเล่นเต็มห้องหมดเลย ดูตัวอย่างติดๆนะครับแต่สุดท้ายก็รู้ความจริง แต่สุดท้ายก็รู้ความจริงความจริงไม่ใช่แค่ฝัน ลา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 กันไปไกล
อยู่บ้านมันก็
ไกลแสนไกลห่างไกลไกลกันเหลือเกิน
ขายได้
ลาลาลา ให้ลมแสงดาวดวงเดือนเราก็มาร้องในท่อนให้ลมลมลงคอร์ด
มั้ง
A ก็จะกลับมาตีครึ่งห้องนะครับในท่อนนี้ ให้ลม คอร์ด A ลงตรงคำว่าลมครึ่งห้อง
ที่ขวดทำทอง
ให้ลมแสงดาวดวงเดือนเดือนลงคอร์ด
ว่า ให้ค่าข้าว
D คอร์ด D ก็ครึ่งห้องนะครับ
และเติมแต่ว่า
เดือนนภา สายลง
ไม่รู้กัน
E นะครับ
ตั้ง
E ก็ครึ่งห้อง
ที่เรา
สายธาราพื้นดินดิน
เล่น
A ครับ
มันตัดวิธีคิดว่าเราไปเรียนทำอะไร
A ครึ่งห้องนะครับ A ช่วย
เราต้องดู
ดินช่วยที ฝากลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ครึ่งห้องฝากบอกไปว่าอ
ว่าได้
ยู่ลงคอร์ด D
แล้ว
อยู่ตรงนี้ที่เดิมที่เดิมเดิมลง E นะครับ
แกนน้ำ
E ก็เต็มห้องนะครับ
อืม
ก็จะมีคอร์ด E คอร์ดเดียวนะครับที่ว่าเล่นเต็มห้องนอกนั้นก็ จะเป็นครึ่งห้องหมดเลยในตอนนี้ เดิม แต่แปลกใจจริงไม่รู้ทำไมก็จะกลับไปซ้ำแต่แปลกใจจริงไม่รู้ทำไม ได้นะครับ
เออเขาร้องเพลง ที่เล่นเบาๆอะไร
เดี๋ยว ดูตัวอย่างติดๆนะครับ
ได้
ให้ลมแสงดาวดวงเดือนนภา
2,000 บาท 3,000 บาท
สายธาราพื้นดินช่วยที
สร้างรายได้
ฝากบอกไปว่าอยู่ตรงนี้ที่เดิม แต่แปลกใจจริงไม่รู้ทำไม ทำไมเธอมองไม่เห็น
ว่าต้อง3,000 ตัง
ก็จะประมาณนี้นะครับ
เราจะเปิดสร้างรายได้ได้
ก็ น่าจะได้นะครับ
ต้อง 2,000 ขึ้นไป
สำหรับเพลงนี้
อืม
โอเคนะครับน่าจะได้ก็ไม่น่าจะมีอะไรต่อ และก็ไม่มีอะไรต่อจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็โอนแต่ว่า บางอีเบิกได้ 3,000ขึ้น